เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวตอนที่สิบสาม วันนี้คุณคิมกลับบ้านดึกตื่นสายเลยไม่ได้มารับนับดาว ปฐวีมารับฟ้าและชวนให้นับดาวไปกับเขา ปฐวีไปหาฟ้า แต่พอฟ้าเห็นคุณปฐวีก็หลบหน้าแอบอยู่ในบ้าน ปฐวีแอบเห็นฟ้าจึงโทรตาม ฟ้าก็บอกคุณปฐวีว่าออกไปแล้ว แต่จริงๆแล้วปฐวีอยู่ข้างหลังฟ้า ปฐวีถามฟ้าว่างอนอะไรเขาหรือเปล่าเพราะช่วงนี้ชอบหลบหน้าเขา แต่ที่ฟ้าหลบหน้าคุณปฐวีเพราะกลัวจะได้ยินเสียงหัวใจของเธอ นับดาวก็สงสัยว่าฟ้าโกรธอะไรคุณปฐวีหรือเปล่า คุณคิมพายาดามาอยู่คอนโดเพราะเธอไม่อยากกลับบ้าน แต่ถ้าโครมารู้เขาจะเข้าใจผิดแน่ๆ วันนี้คิมมีนัดดินเนอร์กับนับดาวครบรอบ สอง สัปดาห์ เฮอแฟนมากคุณคิม คิมเลยจ้างพยาบาลมาค่อยดูแลยาดา ทะเลขิงปฐวีไปอีกกว่าน้องสาวตกลงเป็นแฟนกับทะเลแล้ว เอาตามตรงคือทะเลมโนไปเอง ตัดมาที่นับดาวแต่งตัวสวยมากรอคุณคิมมารับไปดินเนอร์ คิมบอกนับดาวว่าคุณสวยกว่าชุดที่คุณใส่อีก หวานมากคู่นี้ มาเดททั้งทีคุณคิมก็มีเรื่องไม่วางตลอด สงสารนับดาวเลยถูกทิ้งอีกแล้ว ยาดาหายตัวไปกำลังจะกระโดดตึก แต่คิมก็มาห้ามทัน เวลานี้ต้องมีคนที่เข้าใจยาดาถึงจะช่วยรักษาบาดแผลในใจของเธอ ถึงมันจะเป็นเรื่องยาก แต่ก็มีคิมอยู่ข้างๆเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นเราเองก็คงลังเลไม่น้อย ว่าจะเลือกว่าสิ่งไหนสำคัญกว่า และควรจะพูดและบอกกันตรงๆไม่ปิดบังกัน นับดาวกลับมาบ้านมันคงเป็นเดทแรกขอเธอที่หน้าน้อยที่สุด ปฐวีมาหาฟ้าแล้วเอาผัดไทยมาฝาก งานนี้คุณปฐวีกับฟ้าแอบคุยกัน ครั้งนั้นปฐวีได้ข่าวว่าพี่คิมอยู่ที่โรงพยาบาลคงไปเยี่ยมเพื่อนคนนั้น งานนี้ฟ้าต้องตามสืบให้รู้ว่าเป็นใคร ปฐวีเจอพี่คิมอยู่ที่คอนโดแต่คิมบอกแค่มาเอาของให้เพื่อนเท่านั้น บังเอิญจริงๆ นับดาวเลิกงาน พอคิมรู้ว่านับดาวป่วยก็พาไปหาหมอ แต่คุณคิมเล่นอุ้มนับดาวเลย เดี๋ยวโครมาเห็นเข้าจะมองไม่ดีเอานะคุณคิม คิมลงไปซื้อยาให้นับดาว ดันเผลอวางโทรศัพท์ พยาบาลโทรมานับดาวรับ รู้แล้วว่าเพื่อนที่คุณคิมว่าคือยาดา แต่คิมยังไม่รู้ว่านับดาวรู้ความจริงแล้ว ปฐวีถามคิมเรื่องเพื่อนที่ป่วย คิมเปิดใจว่าเพื่อนของเขาโดนพ่อเลี้ยงทำร้าย สภาพร่างกายและจิตใจแย่มาก หวังว่าจะมีใครเข้าใจคุณคิม ที่ทำไป ปฐวีมาเยี่ยมยาดาที่บ้าน นับดาวนัดมาเจอคุณคิม ถามเรื่องเพื่อนของคุณคิม แต่งานเข้าคุณคิมแล้วเพราะความเชื่อใจของนับดาวคงหมดไป คิมเลือกที่จะโกหกแทนที่จะพูดความจริง แต่คิมเองก็ลำบากใจเพราะยาดาเป็นคนห้ามไม่ให้บอกใคร รวมถึงนับดาว พยาบาลโทรมาพอดี นับดาวเดินออกมาพร้อมบอกให้คุณคิมให้รับโทรศัพท์ เธออาจจะหายตัวไปอีก หรือไม่คุณยาดาอาจจะไข้ขึ้นก็ได้ ใจแตกสลาย นับดาวเสียใจ จบไปแล้วกับตอนที่สิบสาม สนุกกันไหม สงสารนับดาวเลย ขอบคุณที่รับชม